ครับ
พ่อเฮฮาพูดก่อนดิ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มือนี้นะครับเอามาตามติดตามต่อตำลาวอชมพู่นะครับ วันพุธที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ สำหรับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับอชมพู่สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะแก้มือค่ะแก้มือค่ะ
เฮ้ยเด็ดเด็ดเลยอชมพู่มือนี้มาจวดเลยนะครับ ตำลาวด้วยพี่น้องนะครับ
แก้มือแก้มือแก้มือนะฮะ
อ้าว
ไปไปเที่ยวประเทศเราไปเอาเงินประเทศเรากันนะฮะคุณพ่อคุณแม่ขาเนาะนักรบอย่าเพิ่งไปนับศพทหารค่ะอาทิตย์มีสามวันนะวันศุกร์นี่ นะแก้มือค่ะวันพุธหลุดโอ้ยเสียดายออกมาทำไมเนาะเลขเบิ้ล
ครับ
เนาะ
อชมพู่ให้ศูนย์ศูนย์แปดแปดเก้าเก้าออกสามสามอุ้ยถ้าพี่น้องรวดสีใดอยู่ดีเนาะ
อ่าใช่เบิ้ล
ถ้า เอฟ ซี รวดนี่ได้แท้แน่นอนนะครับถ้าไปเจาะ กะสิได้แต่ศูนย์ศูนย์กับแปดแปดเก้าเก้าแต่ว่าอชมพู่นี่ธรรมดา แสดงว่าเล่งเห็นแล้วว่าเลขจะมาเบิ้ล
อ่ะ
นะครับ
ใช่วันนั้นน่ะผู้ก็พูดอยู่เนาะถ้าใครชอบเบิ้ลกันเนาะ
ครับ
อ่าผู้คิดว่าน่าระวังเบิ้ลกันนะมันก็ออกเบิ้ลจริงๆเสียดายเอาแก้มือกันใหม่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเนาะ
ครับผม
เผื่อเราจะไปได้ค่าเอ่อค่าไปเบิ้ลหลานค่ากับข้าวหรือว่าได้มากกว่านั้นก็ยังดีนะฮะเอาเอาเลยค่ะ
อืม ครับ
วิ่งรูดสองกับสามนะฮะ
วิ่งรูดสองกับสาม
บนล่างนะฮะบนล่างดีกว่านะฮะ
วิ่งรูดสอง กับสาม บนล่างกันแล้วบนบนล่างไปเลยเนาะจ๋าเนาะ
อ่าฮะ ใช่บนล่างดีกว่านะฮะ
ครับ
อ่าสองสี่
สองตัวมีสองสี่
สองห้าสองหก
สองห้า สองหก
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่ สามห้า
สามหกนะฮะ
สามหกครับ
เอาตัวกันไปหน่อยตัวกันหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนะฮะ
กัน อ้าวกัน หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก
หนึ่งหกค่ะ
ครับ
เอางบน้อยนะงบน้อยเอาวงให้สัก
อ้าววงให้เลย
ห้าหางเนาะ
ครับผม
เอาสองห้า
สองห้า
สามห้า
สามห้า
สามสี่สามหกค่ะ
สามสี่ สามหก
ใช่ตัวตัวกันนี่วงกลมไปที่หนึ่งสี่นะ
หนึ่งสี่ ตัวกัน เน้นไปที่หนึ่ง่สี่นะครับ
ใช
คิดว่าแก้มือได้แน่นอนนะครับมือนี้
ก็ อ๋อแก้มือเลยค่ะเอาคืนเอาคืน
ครับ
เราเลือดนักสู้อยู่แล้วเอาคืนค่ะอาทิตย์มีสามวันขอพรุ่งนี้เข้า สักหน่อยเถอะนะฮะแก้มือแก้มืออาทิตย์ขอเข้าสักสองวันก็
ครับ
ก็สบายใจแล้วนะฮะ
ครับ
เอานะพอยค่ะทวนเลยค่ะ
สำหรับแนวทางตำราอชมพู่ วันที่สิบสามมิถุนายนหกแปดนะครับวิ่งรูด บอลอไปเลยบนล่างไปเลยเด้อ เอฟ ซี วิ่งรูดสองกับสามนะครับ จับคู่สองตัวมีสองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สามหก ตัวกันหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกเด่นเน้นหนักขีดเส้นใต้ สามสี่ สองห้า สามห้า สามหก แล้วก็หนึ่งสี่ครบป่ะอาจารย์
ครบค่ะครบแล้วก็ถูกด้วยแล้วก็ตรงด้วย
ครบ <laughs> ครบแล้วก็ถูกด้วยตรงด้วยอาจารย์สมภูว่าธรรมดาพี่น้องเหมือนกับเราเห็นว่าเนี่ยจังยกตัวอย่างวันพุธที่ผ่านมานะ
อ่าเหรอ
เหมือนกับเรามองเห็นว่าพอยห้าพี่แฮฮาจนเอะใจเลยนะอ๋ออสมพู่ทำไมถึงมาให้เบิ้ลทั้ง สองสามคู่เลยทั้งศูนย์ศูนย์แปดแปดเก้าเก้าอะไร มันจะเบิ้ลมาจริงๆเหรอมาอีหลีไหมส้มผู้
อ่ะ ใช่ผู้ก็ยังบอกระวังเบิ้ลนะฮะระเบิ้ลเบิ้ลระวังเบิ้ลระวังเบิ้ล
มา อืม อืม อืม
ผู้ก็หวังว่าเบิ้ลคงจะไปเป็นเลขเบิ้ลผู้แล้วนะป้า เป็นเลขเบิ้ลจำจำทำไม
อืม
ไม่ออกศูนย์ศูนย์สามสามเนาะเราจะได้
<laughs> ใช่
สองมาทำไมเนี่ย
ครับ นั่นแหละ
ใช่ไหมเอาเอาเป็นว่าวันศุกร์นี้ก็รวยกันเลยนะฮะเอาไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเราไปก่อน
อืม
เราไปกินประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านเราก่อนนะไปเอาเงินเขานะฮะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเร่งให้ดีนะฮะ
<laughs>
เราอย่าไปยอมแพ้อาทิตย์มีสามวันนะคะพรุ่งนี้แก้มือรวยค่ะ
ครับผม
เอาว่ารวยนะฮะ
อ่าโอเคครับ
ขอให้รวยกันทุกทุกท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วเรารวยเสร็จแล้ววันวันที่สิบหกรัฐบาลไทยก็ไปรวยกันต่อนะคะ
ครับเอาสำหรับพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ
นะครับก็อย่าลืมนะครับอชมพู่ก็อย่าลืมไปดูไลฟ์สดด้วยเด้อ วันพรุ่งนี้เวลาประมาณ
จ้าจ้าจ้า
สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มนะครับไปดูพลอยห้าไลฟ์สด
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ พร้อมทั้งพี่น้อง เอฟซี
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาครับขอบคุณหลายๆครับอาจารย์
ค่ะรวยค่ะรวยอย่างเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะพิมพ์รวยค่ะ
ครับรวยๆวสันพี่น้องครับ เอานั่นแหละครับสำหรับแนวทางอชมพู่นะครับ คนสวยหน้าตาสวยเสียงหวานให้เลขแม่นนะครับผมอชมพู่นะครับอ่าเราก็อยู่กับทางน้องเบียวมาหลายปีดีดักแล้วพี่น้อง บานนี้น้องเบียวก็เลยโยกยอดมาตามเล่าพ่อตามเล่าอชมพู่ไป พิจารณาให้นำแน่นี่เบลบ่ค่อยมีเวลาว่าซั่น ก็เลยมาอยู่ทาง ช่องพอยห้านี่นำนะครับอยู่ทางช่องน้องเบลนำนะครับแต่ว่าส่วนมาก อยู่ในที่ช่องพอยห้านี่จะเป็นตำลาวนะครับจะเป็นตำลาวเด้อพี่น้องนะครับพี่น้องเอาพิจารณาได้เลยนะครับผม สุดตัวกันตัวเต็งก็มีนะครับผมพี่น้องเรียกเอานะครับ คันบ่เลือกเอาไปหมดทึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับติดหนึ่งมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับ ติดสามมีสาม สี่ สาม ห้า สาม หกติดสองมีสอง สี่ สอง ห้า สอง หกนะครับ เด่นเน้นหนักไปที่สาม สี่ สาม ห้า สาม หกแล้วก็สอง ห้านะครับตัวกันแล้วก็เอ้าอย่าลืมขีดเส้นใต้ตัวกันให้นำแน่ว่าสั้น หนึ่ง สี่ นะครับเอา บ่มักบ่ชอบบ่เปลี่ยนหยังนะครับเบิ่งไปซอยกันไปนะครับซอยเบิ่งซอยแย่งกันไปนะครับน้ำเพิงเลือเสือเพิงปลาพลอยห้ากาใส่พี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละครับเป็นกำลังแรงใจให้นะครับถึงจะบ่มักบ่ชอบในแนวทางตัวเลขกะเบิ่งไปเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินพี่น้องนะครับบ่ต้องซีเรียสอิหยังบ่ต้องคิดอิหยังมากมายนะครับผม อยากลงทุนก็ลงบ่อยากลงทุนก็บ่ต้องลงนะครับฝันดีฝันเขาคิดว่าเออมันเป็นตามาตอนนั้นตอนนี้เว้ยมาเบิ่งอาจารย์นั่นอาจารย์นี้บักคือเลยคือความฝันแต่ จังเอาจักน้อยเสร็จพี่น้อง จักน้อยนะครับเฮาบ่ต้องเอาหลายดอกครับเอาน้อยๆแต่เอานานๆนะครับผม มันจะคันบ่ถูกมามันจะบ่ได้เสียใจนะครับได้น้อยดีกว่าบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับโลภโลภอย่าโลภมากเพิ่นว่าเดี๋ยวลาภสิหายว่าซั่นเด้โบราณเพิ่นแตะเพิ่นเตือนไว้นะครับผม เอาสำหรับในคลิปนี้พอให้ห้าเป็นหยังจังเว้าหลายแต่ตีอยากให้มันได้แปดนาทีพี่น้อง เอาส้มพูแล้วก็ เมียเราเด้เล่าเว้าหน่อยนะครับผมเอาได้เวลาแปดนาทีแล้วพอให้ห้ากับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับให้โชคมันกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อเงินทองเต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงพี่น้องสวัสดีครับผม